ชาวไทยเรียกร้องกกทและกสทชห้ามซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดกีฬาซีเกมจากกัมพูชาเด็ดขาดไม่งั้นเจอดีแน่ หลังจากกัมพูชามีอาการร่างกายอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงแบบไม่ทราบสาเหตุมานานหากปล่อยไว้นานๆเกรงว่าประเทศจะโดนยึดจึงสงสัยว่าตนเองป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่หรือว่าจะเป็นโรคเลือดจางแต่คุณหมอตรวจอย่างละเอียดแล้วบอกว่าอาการนี้เป็นอาการของโรคซับจางหากซีเกมครั้งนี้จบลงอาการจะทรุดหนักยิ่งขึ้นจึงแนะนำให้รีบเติมเงินด่วนกัมพูชาได้ฟังอย่างนี้แล้วจึงเกิดภาวะเลือดขึ้นหน้าเฉียบพลันหรือเรียกให้ถูกว่าหน้าเลือดสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งไปยังชาติสมาชิกว่าการแข่งซีเกมครั้งนี้ประเทศยูต้องจ่ายค่าถ่ายทอดสดด้วยนะเราจะเอาไปสร้างหมู่บ้านนักกีฬาให้แล้วเสร็จและจะเอาไปซื้อที่นั่งมาติดให้เต็มสนามเพราะตอนนี้เรายังเอามานั่งเก่าๆไปพ่นสีใหม่อยู่เลยแต่การจัดเก็บเราคิดราคาไม่เท่ากันนะประเทศอื่นๆราคากันเองเราคิด ห้าพัน ดอลลาร์พอแต่ประเทศไทยรวยแล้วขอราคาพิเศษแล้วกันแค่ แปดแสน ดอลลาร์แต่ถ้าจ่ายตอนนี้เลยเราลดให้เหลือ เจ็ดแสน ดอลลาร์นะโดยนายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการจัดซีเกมของกัมพูชาได้ออกมาแก้ตัวว่ากัมพูชาไม่ใช่ตัวการที่จะกำหนดราคานี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาและมูลค่าทางการตลาดเราทำตามมาตรฐานทางซีเกมเสมอประเทศที่มีมูลค่าทางการตลาดที่ใหญ่กว่าก็จะต้องจ่ายราคาสูงกว่ามันสมเหตุสมผลกำหนดราคาที่ตายตัวไม่ได้ผมหวังว่าสื่อรวมถึงประเทศอื่นๆจะเข้าใจในเรื่องนี้ คนไทยได้ยินอย่างนี้ถึงกับอุทานว่ามึงกะจะตั้งตัวได้เลยเหรอ โดยปกติแล้วซีเกมจะไม่มีการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจะคิดเป็นเพียงค่าธรรมเนียมเช่นซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามคิดราคาเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทส่วนซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์คิดราคาเพียง ห้าพัน เหรียญประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ซึ่งในเว็บไซต์ change ดอท org ก็ได้เปิดโอกาสให้คนไทยร่วมลงชื่อเพื่อคัดค้านการซื้อลิขสิทธิ์ซีเกมในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนอาจารย์เดชานฤนาถได้ออกมาเขียนบทความเรื่องนี้ลงในเพจของตนเองว่าเป็นมติเอกฉันท์ของคนไทยทั้งชาติคือไม่อยากดูการถ่ายทอดกีฬาซีเกมที่เขมรและหากการกีฬาแห่งประเทศไทยยอมเอาเงินภาษีแค่ ยี่สิบแปด ล้านบาทไปซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาซีเกมของเขมรคนไทยเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะร่วมพลังกันปลดนายกสมาคมการกีฬาแห่งประเทศไทยให้พ้นจากตำแหน่งในทันทีรวมไปถึงสปอนเซอร์สินค้าไทยทุกชนิดที่จะเข้าไปสนับสนุนการถ่ายทอดกีฬาซีเกมในประเทศลาวด้วยจะถูกคนไทยทั้งประเทศแบนและจะไม่ยอมใช้บริการสินค้าไทยที่สนับสนุนการขายชาติขายแผ่นดินค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาซีเกมที่เขมรเรียกเก็บกับประเทศไทยแค่เงินเพียง ยี่สิบแปด ล้านบาทของไทยนั้นมันจิ๊บจิ๊บและเรียกได้เต็มปากว่ามันคือเศษเงินของคนไทยแต่ปัญหาก็คือความไม่จริงใจของฮุนเซนผู้นำประเทศเขมร หนึ่งข่าวรั่วออกมาว่าเขมรจะไม่เก็บลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาซีเกมกับประเทศลาวแม้แต่เงินเพียงกีบเดียว สองเขมรแจ้งการเก็บค่าลิขสิทธิ์ไปทั่วประเทศอาเซียนแค่ ห้าพัน ดอลลาร์ แต่เรียกเก็บกับประเทศไทยประเทศเดียวที่ เจ็ดแสน ดอลลาร์ ลดให้ หนึ่งแสน ดอลลาร์ จากที่เคยเสนอขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซีเกมให้ไทยสูงถึง แปดแสน ดอลลาร์ สาม สิงคโปร์และเวียดนามเมื่อรู้ความจริง จึงได้แจ้งให้สื่อของไทยให้ทราบความจริงว่าเขมรและผู้นำลาวและฮุนเซนมันเป็นบ้าและคิดอะไรอยู่ทำไมฮุนเซนถึงไม่ปฏิบัติตามกฎประเพณีของซีเกมที่เคยเป็นมายาวนานทำไมฮุนเซนถึงเลือกปฏิบัติและเอาเปรียบประเทศไทยประเทศเดียว ตอนนี้ภาพเริ่มชัดเจนแล้วว่าฮุนเซนกับผู้นำลาวเขากำลังคิดวางแผนจะทำอะไรกับแผ่นดินสยามของเราเผอิญว่าข่าววงในทั้งเวียดนามสิงคโปร์เมียนมาและประเทศอาเซียนทั้งหมดเขากำลังจับจ้องพฤติกรรมของลาวและเขมรอยู่ว่าพวกมันกำลังคิดจะทำอะไรในเวทีอาเซียนอยู่ในขณะนี้และมีความเป็นไปได้สูงว่าสองประเทศนี้กำลังนำพาหายนะมาเข้าสู่กลุ่มประเทศอาเซียนอย่างแน่นอน นี่ก็เป็นบทความบางช่วงบางตอนของอาจารย์เดชานะครับต่อไปเราจะไปฟังความเห็นของเรื่องนี้นะครับว่าเขามีความเห็นกันอย่างไรบ้าง เริ่มที่ความเห็นแรกบอกว่าใจดีเนาะลดให้ตั้งแสน ความเห็นต่อมาไม่ต้องไปจ่ายคนไทยไม่ได้อยากดูขนาดนั้นถ้าจะดูเพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยนักข่าวแต่ละช่องไลฟ์สดก็ได้เหมือนกันอย่าไปเสียเงินให้มันโดยเฉพาะคลิปราคาไทยแพงกว่าประเทศอื่น ความเห็นต่อมาเขมรเช่าดาวเทียมไทยตัดสัญญาณแม่งก็สิ้นเรื่อง ความเห็นต่อมาบอกว่าผมคนหนึ่งเห็นด้วยอย่างยิ่งครับอย่าไปซื้อเหม็นมันว่าเราอย่างไรก็ปล่อยมันไปพวกมันพยายามกลั่นแกล้งชาวไทยเราชาวไทยมีปัญญาที่จะซื้อแต่เราไม่ซื้อเพราะพวกเหม็นมาลำเอียงเพราะจากแรงอิจฉาประเทศของเราไงล่ะ ความเห็นต่อมาชื่นชมในความถูกต้องของทางสิงคโปร์และเวียดนามครับเป็นประเทศที่มีอารยะดีมากจริงๆครับ ความคิดเห็นต่อมาถ้ามาตรฐานแต่ละประเทศมันต่างขนาดนั้นควรตัดสินใจสักทีเถอะไม่ดูประกาศออกไปชัดๆไม่ต้องลังเลแล้วไหมทางกกทและกสทช ความเห็นต่อมาบอกว่าคำแก้ต่างเขมรฟังไม่ขึ้นเวียดนามอินโดคนเยอะกว่าไทยตลาดเล็กกว่าหรามาเลรวยกว่าไทยตลาดเล็กกว่าหรา ความเห็นต่อมาไอทุเรศนี่มันกระชับมิตรหรือสร้างศัตรูกันแน่ปล้นกันชัดๆความคิดเห็นต่อมาแล้วก็ไม่ต้องเสือกไปซื้อมาราคาที่มันโกงราแพงก็ไม่ต้องซื้อไม่ดูก็ไม่ตายเอาเงินภาษีตรงนี้ไปเลี้ยงดูนักกีฬาโนน ความคิดเห็นต่อมาไม่ดูไม่ต้องซื้อครับเก็บไว้ให้รางวัลนักกีฬาดีกว่าครับ ความคิดเห็นต่อมารวมด้วยช่วยกันเผื่อทางการไทยจะรับรู้บ้างว่าอะไรควรจ่ายอะไรไม่ควรจ่าย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเอาไปซื้อข้าวให้หมาจรจัดดีกว่ามันซื่อสัตย์ ความคิดเห็นต่อมาบอกไว้ว่าไม่ต้องการดูความอดสูในการโกงของเจ้าภาพและไม่ได้ดูทุกรายการด้วยมันเลือกเฉพาะรายการที่มันอยากถ่ายทอดสด ความเห็นต่อมาถ้าดื้อซื้อแปลว่าคนไทยบางคนร่วมกับเขมรแดกภาษีแน่นอน ความคิดเห็นต่อมามุมกล้องความเป็นมืออาชีพมีแค่ไหนก็ไม่รู้คือคุณภาพกับราคาสวนทางกันสุดๆไม่ต้องซื้อนะแล้ว สองพันยี่สิบห้า ใช้นโยบายเดียวกับพวกมันชาติอาเซียนอื่นค่าธรรมเนียม ห้าพัน แต่เขมรกับลาวเก็บเท่ากับที่เรียกเก็บไทยครั้งนี้บวกค่าเงินเฟ้อก็หนึ่งล้านเหรียญพอดี ความคิดเห็นต่อมา เขาคิดตามจำนวนประชากร ประชากรมากก็เสียมาก ค่าลิขสิทธิ์เป็นสิ่งที่เราเสียได้ เพื่ออุดหนุนกิจกรรมของเพื่อนบ้าน แต่การจัดกีฬาครั้งนี้เป็นไปด้วยการโจมตีประเทศไทย เหมือนทำสงครามเย็นกัน ผิดวัตถุประสงค์ของการกีฬาที่ต้องการสร้างความสามัคคีของภูมิภาค และยังจะต้องไปจ่ายเงินให้เขามาด่าเรา เอาเงินจำนวนนี้ไปอุดหนุนธุรกิจการท่องเที่ยวการส่งเสริมการกีฬาบ้านเราจะเกิดประโยชน์กว่า ความคิดเห็นต่อมา มันไม่มีมาตรฐานในการคิดเงินค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอด มันแพงเกินจริง ประเทศอื่นจ่ายถูกกว่า แถมคิดราคาไม่เท่ากัน มาตรฐานอยู่ตรงไหน อยากคิดราคาประเทศไหนเท่าไหร่ ก็กำหนดเอาตามใจชอบแบบนี้ได้ หรือความเห็นต่อมาบอกว่า ตาป้อมออกมาประกาศให้ชัดๆเลยว่า ไม่ซื้อมาทาย คะแนนความนิยมอาจดีขึ้น นิดนึงมั้ง ความคิดเห็นต่อมามวยไทยมันก็เคลมไป ยังจะเสือกเก็บค่าลิขสิทธิ์แพงกว่าคนอื่นอีก แรงงานพวกมันจะไล่ออกให้หมด ความคิดเห็นต่อมา ไม่ต้องซื้อครับไม่ดู แพงเกินไป ดูประสิทธิภาพการจัดมาตรฐานไม่ดีมีโกง กีฬาสากลตัดออกหมดเลย เอาเปรียบมาก ความคิดเห็นต่อมาเก็บเงินไว้พัฒนาอุดหนุนนักกีฬาให้เตรียมตัวไปเอเชียนเกมหรือหรือโอลิมปิกดีกว่า อย่างน้อยก็เอาไว้เตรียมตัวเป็นเจ้าภาพซีเกมในบ้านเราดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคนไทยต้องคุมเกมไม่ใช่เดินตามเกมครับ ถึงไม่ได้ดูคนไทยก็ยอมรับได้ ความคิดเห็นต่อมาควรที่จะไม่ซื้อครับ เดี๋ยวมันต้องมาตามง้อ เพราะซื้อป้ายโฆษณามาจากไทยทั้งนั้น ถ้าไทยไม่ดู โฆษณาก็ไม่เข้ายังไงก็เจ๊ง มันควรต้องจ้างให้ไทยดูฟรีด้วยซ้ำ อย่าลืมไทยมีแอปดูช่องทางธรรมชาติที่ดีและมากที่สุดในโลก เดี๋ยวก็มีการส่งลิงก์ให้ดูฟรีกัน ปล่อยให้มันเจ๊งไปกับกำแพงสกปรกไปเถอะ ความคิดเห็นต่อมา ถ้าซื้อก็เท่ากับซื้อให้ลาวมันดูฟรีอีกต่างหากด้วย เพราะคนลาวดูช่องทีวีไทยมากกว่าทีวีลาว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้ารัฐบาลซื้อมา ฝ่ายค้านเตรียมตัวเลยนะ ความคิดเห็นต่อมา ควรฟังเสียงของประชาชนนะครับ อย่าเอาเงินไปให้มันเลย มันเหมือนดูโง่ที่เราต้องจ่ายมากกว่าประเทศอื่น ไม่มีที่ไหนเขาทำกัน กดทำเพื่อประชาชนไม่ใช่หรือครับ งั้นควรฟังเสียงประชาชน ความเห็นต่อมาคนเขมรบอกว่า ก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยไม่ได้ให้กำลังใจนักกีฬาตัวเองที่กำลังแข่งขันในซีเกมครั้งนี้ ขนาดนักกีฬาตัวเองกำลังลงแข่งขัน เพื่อเอาชื่อเสียงมาให้ประเทศชาติ แต่คนไทยกลับไม่สนใจห้าห้าน่าตลกจริงๆ คนไทยได้เข้าไปตอบความเห็นว่า นักกีฬาไทยก็คนไทย เขาเข้าใจสถานการณ์ดีอยู่แล้ว ช่องทางติดตามการแข่งขันของเขา คนไทยติดตามทางช่องทางอื่นได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเสียเงินให้เขมรเพื่อจะได้ดูกีฬาพื้นบ้านหรอกเขมร คนไทยนะไม่ใช่คนเขมร สติปัญญาและความสามารถมันต่างกัน ขนาดเทคบอลไทยไปแข่งเงียบเงียบยังคว้าแชมป์โลกมาให้คนไทยได้ เขมรทำได้หรือเปล่า มีกีฬาอะไรที่เขมรเป็นแชมป์โลกบ้าง แต่มีคนเขายืนยันอย่างนี้ไม่รู้ว่าจริงไหม จบแล้วนะครับกับเนื้อหาของคลิปนี้ ทุกท่านมีความเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง อย่าลืมบอกให้เรารู้ด้วยนะครับ การต่อต้านของคนไทยที่มีต่อเขมรนั้น จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน หากเขมรอยู่อย่างเมาะเมาะแม่แม่อยู่อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกับคนไทย ในฐานะประเทศที่มีพรมแดนติดกัน แต่การกระทำของรัฐบาลและคนเขมรเองที่มีต่อประเทศไทยนั้น ปัจจุบันนับวันยิ่งสร้างรอยร้าวในใจคนไทยเพิ่มขึ้น แต่เขมรก็อย่าลืมนะ หากวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นกับเขมร คนที่ช่วยได้ทันก็คือคนบ้านใกล้เรือนเคียง ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่า หากในวันข้างหน้าเขมรมีภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างรุนแรง หรือเกิดวิกฤตบางอย่างในประเทศ คนไทยส่วนใหญ่จะทำอย่างไร จะมีความเมตตายื่นมือเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่เลยไหม จะช่วยแค่พอเป็นพิธี หรือจะดูเฉยๆ แล้วปล่อยไปตามยถากรรม เราก็ไม่อาจคาดเดาได้ ข้อมูลเชิงลึกในระดับผู้บริหารที่แอดบังเอิญมีนั้นทำให้พอจะเข้าใจได้ว่าทุกวันนี้ที่รัฐบาลฝั่งโน้นแสดงออกมาอย่างดุดันไม่เกรงใจใครนั้น เพราะเขามั่นใจเป็นอย่างมากว่าเขามีของดีจนทำให้ไทยต้องคิดหนัก บายให้แค่นี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ และขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ